ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ <coughs> วันนี้เป็นรอบโปรผ้าค่ะ อากาศยามเย็นยามแรงนะคะ ค่ะเป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ ตัวนี้สีธรรมชาติแบบ ไม่ชายคุยค่ะ ค่ะ 100% ค่ะ ทอมือนะคะ เป็นเขาเรียกว่า ค่ะม้วนริมค่ะ ลายพริกไทยค่ะ อันนี้สีครามค่ะ ย้อมจากครามนะคะ ค่ะราคา 2,900 ไม่ขายคุณแม่ขาย 2,800 นะวันนี้นะ คุณแม่โปรทุกอย่างนะคะ ค่ะ 2,800 บาทค่ะ ลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ไม่ใช่หลุดจำนำค่ะ อันนี้ผ้ามี4ผืนนะคะ2ผืน 2,800 บาท ปกติคุณแม่ขาย 2,900 ค่ะ วันนี้คุณแม่ขายอยู่ที่ 2,800 นะคะ รอบโปรนะคะ ค่ะเป็นสีครามค่ะ ผืนนี้นะคะ ย้อมจากครามธรรมชาติค่ะ ค่ะปนออกริมมันจะเป็นออกพัดเทลนะคะ คือมาจากย้อมฝางค่ะ มันจะสลับสีได้มากนะคะ ค่ะมองเห็นออกพัดเทลน่ะคือเป็นฝางค่ะ การมัดหมี่มา เอาฝางค่ะ ย้อมจากฝางแล้วก็มาลงพื้นด้วยสีครามค่ะ เขาทำยากมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 นะคะ วันนี้นะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,800 บาทค่ะ เป็นลายค่ะ ลายดอกกระเจียวค่ะ ค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ นี่ค่ะถูกกลิ่นค่ะ ธรรมชาตินะคะ กลิ่นธรรมชาติค่ะ ค่ะ 2,800 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 2,800 บาทนะคะ มี4เม็ดค่ะ ผืนนี้ค่ะ ตัดชุดได้นะคะ ผืนนี้ก็เป็นสีครามเหมือนกันค่ะ มันครามรองค่ะ เป็นน้ำหนึ่งน้ำสองนะคะ เขาจะเรียกครามน้ำหนึ่งน้ำสองค่ะ คุณแม่ก็ถ่ายคลิปตอนค่ำๆกลับจากงานค่ะ งานเยอะวันนี้ค่ะ ทั้งบุญกฐินทั้งไปงานขาวดำค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่2,800นะคะ 2,900 ไม่ขายขาย 2,800 นะคะ ค่ะผืนนี้มี4เม็ดนะคะ2เม็ด 2,800 ค่ะ ไม่ใช่ว่า4เม็ด 2,800 นะคะ คุณแม่ฟัง ลูกค้าของคุณแม่ฟังรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ค่ะ2เม็ดค่ะเม็ด2เม็ดต่อ 2,800 2เม็ดนี่ผืนหนึ่งเขาเรียกว่าผืนหนึ่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่2เมตรค่ะ ผืนหนึ่งนะคะ ผ้านี้มี4เม็ดค่ะ ท่านจะไปตัดชุดได้นะคะ ค่ะเอาไปตัดชุดได้ค่ะ มี4เม็ดนะคะ ค่ะ 2,800 บวก 2,800 ก็8 8 เป็น 16 5,600 นะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะท่านยาว2เมตรก็คุณแม่ก็ตัดออกให้นะคะ 2,800 บาทนะคะ เป็นผ้า สีธรรมชาติค่ะ อันนี้ค่ะเป็นสีครามค่ะย้อมจากครามนะคะ ค่ะลายไม่ใหญ่ค่ะลายแบบเรียบๆค่ะ ค่ะท่านจะไปตัดใส่ในออกงานออกบุญช่วงนี้ค่ะออกพรรษามาแล้วบุญกฐินนะคะ ค่ะออกพรรษามาแล้วมีแต่บุญกฐินงานนะมีแต่งานแต่บุญนะคะ ค่ะงานเยอะค่ะ บุญกฐินบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะงานเยอะมากค่ะ อันนี้สีพัดเทลค่ะกลีบบัวพัดเทลนะคะ ย้อมจากฝางค่ะ หมายเลข1ค่ะมี4เม็ดค่ะ2เม็ด800 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเริ่มค่ำลงตลอดค่ะเพราะว่าคุณแม่ถ่ายคลิปค่ำค่ะ ค่ะคุณแม่กลับจากงานค่ะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะมองเห็นเขียวๆนะก็ย้อมด้วยสาบเสือนะคะ ค่ะสาบเสือ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 2,800 บาทค่ะ 2,900 ไม่ขายขาย 2,800 นะคะวันนี้นะคะ คุณแม่โปรทุนค่ะ คุณแม่จะเอาผ้ามาโปรวันนี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมันจะแบบที่ว่าสีมันโอ้ยมันไม่อันนี้อากาศไม่ค่อยอำนวยนะคะ ค่ะนี่สีกิ่งจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณแม่จะซูมให้ใกล้ๆค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 บาทค่ะเป็นงานโปรนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 2,800 บาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสีธรรมชาติเลยค่ะ 100% ค่ะย้อมจากธรรมชาติค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ